สวัสดี สวัสดีป่าลูก
สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ร่มลม น้องนิวเพิ่นออกมาเห็นปลาซิววอนบ๊อบบี้หาเพิ่นอยากหาพี่น้องเพิ่นก็เด้อชวนให้แม่มาถ่ายคลิปแล้วก็หา แต่ว่าทางนั้น
ให้น้องหนึ่ง
ฮะ
น้องหนึ่ง
มีสองสามน้องผู้ อยู่ผู้ใด
น้าน้อง
ทางนั้นเขาเขาพ่นเขาลังอยู่บึนบึนพี่น้องเอ้ย หน้าข่อยว่าท่านได้พ่น
ไม่ได้รถไถหมดก่อนเนาะ
เอางุ้มงุ้มเออเดี๋ยวหำปลาเนี่ยเห็นโหลดอยู่ปลาก็เอาเขียดก็เอา
เฮ้ยป้าตัวมึงง่ายนะ
เอาเอาแต่ว่าสวิงมันหูใหญ่โพดได้หำมันตักปลาบ่ไหลเอามือตักเอาลูก น้องนิวสิลงมือเองเด้อพี่น้อง เอาไว้บ้านนี่มันน้ำบ่หลายปานใดมื้อนี้มันน้ำเบิดอ่ะ มันหูใหญ่มันบ่เข้าสวิงจับเอา
เออ
งุ้มเอาโลด
กิน
น้องนิวสิโซ่สีมืองุ้มปลา ปลาซิวหันหลายอยู่มาหัดบ่อันนี้สวิงมันหลอด
เป็นปลาตัวใหญ่ไหม
งุ้มไม่พาไปงุ้มน้องใหม่ งุ้มปลาเดี๋ยวแม่สิลงมัดเขาแม่มัดเขาแล้วหนึ่งแล้วเขาน้อยเดียวเขาได้มึงเสาเนี่ยพี่น้องเอ้ย มัดเขาเดี๋ยวสิไปขุดมันแซงอยากมันแซงแต่หึงนะ
โอ้หายบ่อย
มันโดดร้ายอยู่ปลาซิวฮะ แต่มันปลาซิวตัวน้อยมันหลอดสวิง งุ้มบ่
ตัวถักคนเป็นปลาตัวใหญ่ไหม
ปลาอย่างปลาคอ
เออ
เอางุ้มเบิ่งที่แท้ขี้ตมนี่แถวมันขึ้นเทิงหัวจะหำ
ผมมาเห็นนี้ละเห็นมัน
เห็นผู้ใดก็บ่เอาปลาซิวอื่นมันขอนยังเอา
ไหนไหน
งุ้มเบิ่งแท่นี่
เต็มตีน
เต็มอยู่มันหันตัวน้อยสวิงมันห่างหลาย กูไปน้องนั้นมีปลาน่ะไปแย่งน้องนั้นไป คือเอา
เห็นเขาเลยเนาะ
ทางนั้นพ้นๆเขาพู เสียงดังอยู่บึนบึน
ยัง
นี่เนี่ยนี่น้องให้หน้าเนี่ยค่ะ
ใส่
ไม่เก๋มัน
เห็นแล้ว
ยังยัง
พอแล้ว
น้องนี่จะลงทุนแกะส่งแกะเสือขันยาวอย่าให้มันเปื้อนนะเด้อ อยากน้ำล้างเลย โอ้ตื่นบวกขั้วยลงอันทำตัวนะ ขั้วยมันลงบ้านนี่ ปลาตายเบิดได้หัวขั้วยลง นี่พี่น้องเขามันก็ยัง เขียวเขียว แต่ว่าขันเฮ็ดเขาเมาก็ได้อยู่ ไม่อยากเฮ็ดทุกเดียวอ้อหำปลาเป็นจุ่มอยู่พุ่น มันสิตายเดี๋ยวนี้
โอ้ my god
อ๋อมันสิตายมันอันน่ะ เพราะว่าขั้วยลงบ้านนี่ เดี๋ยวมันมิ้นกุยเน่านะมันก็เลิกสิตายบ่จักนี่ ปลาเป็นจุ่มๆนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้โหแม่ แม่ ป้า ลอยมัน อู้ให้บอกกูให้แม่
เป็นน้ำที่ลงมาซะ เออกุ้งก็มีว่าจะไปใส่ละ
อือใช่
เอาเก็บเก็บเอาน้ำใส่แล้วก็ไปใส่อยู่น้องครับผม นี่มานี่น้ำมาเอาน้องนี่
โอ้ my god ต้องไปบ่แม่ วะ
ฮะ
ต้องไหนวะ
ลงไปมันมีนะมันมีปลาเออมันมีนะสบิงมันรอดสบิงค่ะ โอ้มือเมื่อยจะมาเอากับบ๊อบบี้ไปเกาะอีกก่อน
กูใช่ไหม
กุ้งเอาใส่น้ำนี่เอาน้ำใส่เด้อกะใส่คู่ให้มันไปปล่อยลูกน้องเขา เอาน้ำใส่คู่ที่ลูก
เออ เฮ้ยกระดังไข่
เพราะว่าคุ้ยลงเด่นว่านี่คุ้ยมันลงน้ำแต่ว่าปลาซิวหันได้มันหาดอดนะ มันดอดสวิง ปลาซิวมันบ่ใหญ่มัน มันบ่ใหญ่มันตัวน้อยๆนะมันดอดสวิงวัด พี่ห้ำจุ่มนี่ก็มีพี่
โอ้ยโอ้ไม่
นุกแล้วจะมากินมัน เนี่ยตัวนี้ก็คุ้ยลงเลยครับเอ้ย ปลาซิวหันได้อยู่หยิบหยิบหยิบติฟู มีแต่ปลาซิวน้อย มันอยู่หยิบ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 ขวดมันลงแม่อับละ เอามาแป้งขี้ต้มตีร่องกระด้าง แต่บานกมันก็ว่ามากินนั่นนี่เลย แล้วหันถือส่งหันแป้งน้ำไผ่ปลาลงมาขอนมองเดียวกันหันนี่ตามหูน้ำหัน
ไหน
นี่นี่แป้งน้ำปลาให้ปลาลงมา เดี๋ยวตัวมันตายก็มีปลาเห็นบ่มันตีนจ้ะแป้งน้ำลงมา ให้ปลาลงมาเออ เออให้ปลาลงมาอยู่หมองเดียวบื้ออื่น จังสิเอามันกับมันขอลงไปก่อนนี่ เป้งลงมาฝุ่นเป้งอยู่หูตะตะตะแจะฝุ่น หำเป้งอยู่บนเทิงน้ำหกสองอัน เออเป้งลงมา เป้งลงมา มีปลาตัวนั้นอีกสองอันค่ะ
ปั๊มตาย
เออปลากระเดิดมันตายจ้ะ เป้งลงมาตัวนี้มีวะนี่
ไหน หมูค่ะ
ไว้ไปล้างมือไป เตรียมไปหาคุณมันแซงก่อนพี่น้องเอ้ยสิมัดเขามัดเขาพอสิบคอนเศร้าคอนหรอก
โอ้ my god โอ้ my god
ปลาซิวหน่อยมันได้ปลาลงมาลูกมันอื่นจังเอามัน ต้องเอาผาแยงเคี้ยวขุนเอามันจังได้ ห้ามัดเขากันเด้อพี่น้องเขาน้อยเดียวนึงหรอกตัวนี้เห็นเขาพ่อเมาแล้วนี่บ่ปีว่าสิมาเฮ็ดมื้อนี่แต่ว่าอีแม่ไป ถอนแขวก่อนไม่เคยเอาลูกให้เพิ่นก็เด้อบ่ได้มา แต่ว่ามื้ออื่นนี่เฮ็ดก็ยังได้มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็ยังพออยู่นี่ นี่ มันเป็นเขาองตรงองเต็งก็สิได้ได้พี่น้องนี่นี่
ได้โอมี
มันพ่อเหมาอยู่นี่ นี่ มันกับพ่อเหมาอยู่นี่นี่ แต่ว่าคันเด็บหันก็สิได้ได้เติบอยู่หัวหน้าก็มีแต่แบบนี้แหละก็ได้เติบได้กว่าแถวนี้อีก นี่ ยังสองหม่องสามหม่องเพราะว่ามื้อเช้าเขาก็เด็บสองหม่อง ไปไปล้างมือล้างตีนลูกอยู่น้องผม หาขุดปันแสงก่อนบัดนี้ไปมัดเขาก่อนจังสิขุด มัดเขาน้อยเดียวเนาะเพิ่นเช้าพรซ้ำจังสิไปหา ขุดมันแสงสีคำๆจังหน่อย ไปมัดเขากันเด้อบัดนี้ ไปมัดเขาสิบกว่าพอนเศร้าพอนนี่แหละพี่น้อง ก็เด้อสิมาขุดมันแซงซะบัดนี้ มี เอฟ ซี ว่าให้เบิ่งเครือมันแซงนี่นี่เครือมันแซงนี่ใบมัน นี่ใบพี่น้อง นี่ใบมันแซงนี่เครือมันมาขุดอยู่หัวหน้าพี่เด้อปลายหน้าพี่ เครือมันแซงมันก็สิขึ้นเทิงขึ้นเทิงขึ้นเทิงหมากมันอยู่เทิงพู้น หมากมันเป็นพวอยู่เทิงพู้น อันนี้ย่อนๆอยู่เป็นพวหันหมากนะคะ งานสิฮักพ่อดึงลงมาเนี่ย จะเอาหมากมันให้เบิ่ง โอ้ยบ่ได้ซ้ำเว้ย นี่เลยพี่น้องหมากมันเป็นจังซี่แหละนี่หมากมัน ให้ นี่ หมากมันแซงมันจะเป็นผัวเป็นเทิงนี่ เป็นผัวเป็นผัวจังซี่แหละหมากมันนี่คือหมากแก่แหละ นี่ มันเป็นเครือมันเครือลงมา ดึงลงมาโอ้หมากมันเป็นผัวอยู่ นี่เด้อเครือมัน เครือมันสิเกี่ยงๆเด้อนี่ นี่ใบมันเป็นแบบนี้นี่ใบแม่นว่าแต่ใบมัน แต่มันอยู่แคบน้องใช่ป่ะมันสิเป็นหนามมาจาก สิคุดก่อนเด้อบาทนี่มากับลูกชายลูกชายยังบ่อยากมา แต่ว่าแหลดอยู่หันลมเด้อสิลองคุดเบิ่งก่อนจะคุมหนึ่งนี่ นี่เด้อ เครือหนึ่งคุดบ่ได้ก็จัง เมื่อ แต่เครือหลายหลายอยู่หัวหน้านี่เครือมันแซงหลายดีดอก แต่ว่ายังเป็นหนามอยู่นะสิหาเลาะเบิ่งคุดนี่ก่อน มันคุดได้ก็อยู่หน้าใครอยู่หน้าเครือเดียวก็เต็มอยู่ สิทางก่อนเด้อพี่น้อง
โอ้ไม่อยากว่านะอ่า
สิทางก่อน น้องนิวจมอยู่บัดนี้บ่อยากมาหน้าน้องนิวปะ เป็นไก่แคบหน้ามันยังเป็นหน้าอู้เครือใหญ่ๆเลยนี่ แต่ว่าสิมีหัวคือแถวหน้าหรือบ่หาเบิ่งเด้อ ทางก่อนทางหมูสิคุดก่อน ตัดเครืออันถิ่มเลยซะ เอาออกมานะ เอาดึงออกให้แม่ เอาดึงออกแม่ เอาดึงดึงนี่ดึงกัน เอาดึงไปมั้ง ดึงออก มันจะเครือนะพี่น้องเอ้ยเครือเต็มอยู่ เป็นเท่าไรเครือ
อันนี้ข้างหลังค่ะ
เบิ่งก่อนแม่มันมันซื้อแม่หรอบ่
เออเห็นเห็นอยู่
เห็นบ่ สบายดีเด้อพี่น้อง มาขุดเบิ่งมันแซงอีกก่อน มันสิมีหัวคืออยู่หน้าอยู่บ่ แต่ว่าเครือได้ได้ แต่เครือมันแซงบ่ได้ ใส่หมวกไหมลูก
เออ แต่ฉันก็ว่าใส่หมวกค่ะล้มล้มหมูมาอาจารย์มาใส่หมวกกุ๊บมา ถอดก็ ฮะ
นี่จะเครือมันแซง
ล้มเช้าหัว ปัดถอดมาใส่หมวก
เราจะเสียมเนาะเสียมหมูเขา
ดี
เสียมหมดไปเรื่องไป เห็นแม่อยู่ป่ะล่ะ
เห็นนิดนึง
เหมือนกับกินให้มันเห็นสิ
อืม เออเห็นอยู่
ยังเป็นน้ำให้ดินครับ โอ้ยซับเดี๋ยวทำเอ้ย อ้า ซับมาเร็ว อ้าซับไปเปื่อย อ้าอ้าซับไปเร็ว อืม จะซับตายแบบนี้ กระตามันอ่ะ ยังเห็นหัวไว้ใช่
ไปกินน้ำหาหมวกก็หา มาตุกดิบ
ยังหัวเป็นหัวไว้เป็นหัวดีเออแบบซับไว้ซับดีนะเห็นเห็นติ่งเห็นหนัง คิดว่าซับหัวเก่า เป็นหัวเก่าก็มี
โอ้ยตก
โอ้ซับเดี๋ยวเอ้ย
ไปแล้ว หมวกกันเอาใส่หัน โอ้มาม่าสัมผัสใส่
มันเหนียวโผดวะ
ไม่เห็นหรอ
หัวหมุนบ่ได้ทำเออ เป็นตาดอกมันแซงขึ้น ซับหมุนอุดูปุยปุยไปบ่ได้ ตายหัวบักใหญ่มันก็บ่ซับ ตาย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  หัวบักใหญ่ซับเอาน้ำออกจากกระตาก่อนลูก ไปถือมันดงไม่ดงอยู่ ไปเห็นแต่หัวเก่านี่ หัวเก่า หัวเก่ากับหัวใหญ่ได้นี่หัวเก่ามัน มันเห็นจริงแต่มันก็ซับก่อน เร็ว เร็ว จะซับเลยแบบนี้ อ่ะมันถือก่อนอ่ะ โอ้ยซับอีกแล้วเว้ย ซับเป็น เหมือนจริงเห็นยังมัน พูดไปได้ก่อนนะ
อะไรอะไร
รู้ไปไง
บาง บาง ทำไมไม่เห็นไม่อยู่ไม่อันนี้ อะไรอะไรของฉันบอก ตัวมันก็เบิด เออมาดูป๊อปป๊อป
เป็นหัวเก่าใหญ่ดี นี่เขาบอกคุดบ่ปีที่เดียวนี่หัวใหญ่ หัวเก่าจะได้หัวใหม่มัน ซับไปทางไหนแบบเนาะ เอ้า เอ้าซับไปทางกับมุนไปเลยเอ้า หัวมันง่ายหัวน้อยๆนี่เนี่ย นี่ หัวใหญ่หัวซับก่อนนะ
เจ็ดสิบ สิบ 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 สิบ
ตัวนี้จะหัวเก่าหัวใหม่หัวบางใหญ่นะเออจะเสียดายเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยสับเลยพี่น้องเอ้ย หัวน้อยๆแห้งสับปัด หัวใหญ่คืออยู่หน้าเลยดิมันบ่ไกลๆวะ นี่ นี่มันแซงสิเป็นแบบนี้เด้อ แต่ว่าชุดนั้นมีแต่สับมันบ่คือหัวน่ะ บ่คืออยู่หน้ามีแต่หัวบักใหญ่นี่หัวน้อยๆน้อยๆ
ให้ซ้ำนี่
หัวบ่ใหญ่อื้อ ไปติ่งน้อยๆแน่ๆนี่พวกนี้บ่เอาซ้ำติ่งหัวหน่อยเลยโอ้ยหัวใหญ่ซับเลย ตะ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  ตัวใหญ่เหรอวะมันจะอยากซับตัวใหญ่ ใหญ่ก็บ่ใหญ่เท่าหัวอยู่นะอันนี้นี่เห็นบ่ นี่ มันแต่หัวสับๆอื้อ ไปขุดอยู่หน้าได้กลัวบ่จักมันหาบ่เห็นเครือมันอยู่หน้าเห็นเครือเดียวพุ่น บ่ติ่งนี่ ติ่งเก่าตัวนี้ หัวเก่า หัวใหม่ก็ตัวนี้ หัวใหม่ก็ได้น้อยซับใส่บ่ได้ นี่นะนี่เนี่ย สมพันธุ์เลยบ่นี่ ขุดได้บ่นี่ ต้องไปอยู่ดึกได้อีกดี
มาเสียขาว
พันงาใหม่ก็ต้องสิได้บ่ได้ ข้างเงาใหม่ได้ โอ้บ่คักบ่คักสิตายอยู่หักบ่
เออมากมัน พักมันเถอะ
มันเป็นหัว โอ้ ต้องเป็น มันจะเครือมันแสะมันหัวเป็นหัว หัวบ่ใหญ่ นี่นะนี่นะเป็นด้านมากๆก็ได้นะนี่นี่ บ่คักบ่คักบ่ได้เรื่องแถวนี้ ข้าตะกิ่งไม้ข้าตะงาไม้ นี่ สุดใหญ่ก็ซ้ำนี่ บ่ได้เรื่องบ่ได้เรื่อง ขุดบ่ม่วนเพราะดินเพิ่น คืออะไรอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่เป็นหัวถืออยู่หน้าเด้อนี่คืออะไรหลาย มาก็เป็นผัวอยู่ผู้ แต่ว่าสิได้เมื่อเลย มันสามโมงครึ่งนะ นี่หัวกระบงามซ้ำหุ่นมินเพราะว่าหักใหม่หลาย
มันเงียบบ่แม่
หักใหม่มันได้หลายพี่น้องเอ้ยมื้อหน้าสิมาขุดให้เบิ่งดีๆคักๆเด้อ มื้อนี้ได้บ่ได้ซ้ำ อืมนี่ได้บ่หลาย
ไหนเตียงนะ
อย่างน้อยเดียวแม่มาผู้เดียวมื้อนี้ได้เอาเอาผ้าใส่กระตะ น้ำใส่
ไม่ดอกวะ
โทรหาไอ้เวียงยาว่าพ่นบ่เขาพ่นน้ำไผ่พ่นน้ำบานใดไอ้เวียงก็เลยว่าสิเตรียมมาไปเบิ่งพี่น้องว่าสิได้พ่นน้ำบานใด ว่าสิได้พ่นน้ำโดดไผ่ ค่ำแดดจังว่าสิหาพ่นมันก็แบบว่า มันยากนะยามมื้อคืนนี่เบิ่มคันพ่นพ่นกลางเบ็ดยังไผคนทางมันก็ยากยาก
ตัวอื่นก็คนก็ได้
ไปเมื่อไม่ว่าอีซ้ำมันแซงอะไรบ่ได้ มันคุดบ่เป็นตาคุดหมองคุดนี่มันหักใหม่มันลายแบบมันก็บ่เป็นตานี่ น้องนิวแหวกอันนี้ซะ เฉพาะห้อยเออแว่นคุดหันคุดน้อยเดียว น้ำมันก็ยังเป็นน้ำอยู่หั่นนะ คุดบ่หลายซ้ำนั่นเด้ เออแว่นคุดกันนะ ไปเบิ่งทำหน่อยพ่นเขาไหลเท่าไรดิ ทำหน่อยพ่นแล้วแล้วดูดบันหัวผู้ ไอ้เวียงว่าสิมาว่าจะออกมาพ่นจังไรเด แต่ว่าคำแต่เขาก็ท่านได้พ่นแล้วอีหยังแล้วนะ มันยากองขนาด กุดมันแสงเรื่องอะไรได้สัก หญ้าแถวรูปนี่ได้อีดีแต่ว่า เอากล้วยมากับไก่แล้วกันก็อยากเล่นเนี่ย มันแก่โผดบ่ ไปห้ามยางไปเบิ่งเขาแล้วคนปะ ถามหน่อยอะไรจะสอบ หญ้าลายอีดีแถวนี้ ไปพี่น้องไปเจอกันที่พุ่นละ มาแต่กุดมันแซงมาจะไปเบิ่งของเถาเถาแล้วก็พ่นเดียวเลยพี่น้องเอ้ยเท่าไหร่สามสิบปลายจักปลายเท่าไหร่ ของเถาได้สามสิบปลายของเฮาสิได้เท่าไหร่
ไป ไปไป ไปหก
ปลายหกบอกว่าแม่นเด้าหันได้คอน้ำเขาหกสอบ
เออ เขาเป็นได้สามสี่
เขาได้สามสิบปลายเถาคอนมาเขาหกสอบ เถา ได้สามสิบปลายเผาว่าคอนเขาหกสอบ มันไอเวียงกับน้องอันออกมาแล้วว่าสิพ่นเขาพี่น้องเอ้ยจะสิจะได้พี่คำเด้พี่สามโมงเออ สามโมงครึ่งถึงสี่โมงนะ มาสิพ่นเลย สิไป
สี่โมงจนจนปลายครึ่ง
ฮะแน่บัดนี้พวกทเวียงมาวันอาทิตย์บอกว่าในวันอาทิตย์แต่ว่ามื้อนี้มาเห็นรถพ่นมาบ่ายเดี๋ยวเห็นรถพ่นมาอาหารต้นบ่ายสองได้บ่ายหนึ่งบ่ายสอง ก็จะว่าขอโทษถามเต่าหันว่าเขาสิพ่นนะพ่นบ่ ว่าท่านนี่ก็บอกป๊อขอกระบาท่านนั้นก็หัวผู้สิพ่นน้ำไผ่ก็เด้อถามก่อน ก็ได้ไปขุดบนนั่นแซ่ก็บอกนิวก่อนซะ พอนิวป้อก็ออกมาหัวผู้ก็ว่าแต่ว่าคันพ่นน้ำมันหัวผู้หันสิบ่ได้เสียค่ากระสอบเด้อกระสอบเขาเอง กระสอบรถพ่นเอง เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเพราะว่าถ่ายโดนเนี่ยก็ต้องเรียกหาปูหาปลา ไอเวียงก็เตรียมมาค้นเขา ว่าตอนนี้ได้คนโอ้ยไผได้นี่ คงบ่เลยบอกไผบ่ได้เตรียมว่าสิพ่นเฮ้ยก็บ่ได้บอกไผอีหยัง บ่ได้อยู่พ่นเขาเลยบัดนี้พี่น้อง พอมึงเศร้าเขาก็มาคนเกี่ยวอยู่นี่มันสิบกว่าพรนี่แหละ ก็เจอกันคลิป หน้าเด้อพี่น้องเจอกันคลิปใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ เขามาติดตามรับชมเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้า